สวัสดีครับ มาพบลุงอ้วน 789 Channel แล้วครับวันนี้ลุงอ้วนนำสาระเครื่องเสียงดีๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกแล้วครับวันนี้ นะวันนี้ลุงอ้วนจะมาพูดถึงเรื่องรีเลย์ นะ รีเลย์คืออะไรนะ รีเลย์เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับเครื่องเสียงรถยนต์ นะ ลุงอ้วนจะพาไปเจาะลึกเลยวันนี้ไปดูการทำงานของรีเลย์ แล้วลุงอ้วนแกะรีเลย์มาให้ดูเลยว่าหลักการทำงานมันทำงานยังไง นะเดี๋ยวไปดูกันชัดๆเลยวันนี้ ไปดูกันว่าวิธีต่อรีเลย์แบบถูกวิธีเนี่ยเขาต่อกันยังไงนะ ต่อแล้วไฟไม่ไหม้รถไม่ช็อตนะต่อยังไงมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนวันนี้มีแผนผังมา ให้น้องๆดูแล้วต่อตามทำตามนะ ดูจบทำเองได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูกัน นะอธิบายชัดๆเลยวันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะรูปร่างของรีเลย์ก่อนว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะบางทีน้องๆอาจจะยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยสัมผัส นะ เดี๋ยวลุงอ้วนให้ดูก่อนรีเลย์นะ นี่คือรูปทรงของรีเลย์นะต้องโทษทีวันนี้ลุงอ้วนต้องใส่ถุงมือ รูปทรงของรีเลย์น้องๆหลายคนบางที อาจจะเคยเห็นอยู่แล้ว ตัวนี้มันเป็นรีเลย์น้องๆสังเกตตรงนี้นะ เห็นไหม12 โวลต์ 30 แอมป์เห็นไหมตรงนี้ 12V 30 แอมป์ แล้วก็รีเลย์เหมือนกัน แต่ตรงนี้สังเกตดีๆนะจะเห็นว่า 24V 20 แอมป์ 20A นะ รีเลย์2ตัวนี้ต่างกันยังไง นะ รีเลย์เนี่ยสำหรับ พวกรถทั่วไป ที่ใช้ไฟแบตเตอรี่ลูกเดียวหรือ 12 โวลต์นั่นเอง ส่วนรีเลย์ 24 โวลต์เนี่ยสำหรับรถใหญ่ รถที่มีแบตเตอรี่ 2 ลูก นะเขาเรียกไฟ 24 โวลต์ นะอันนี้น้องๆให้ดูไว้นะเวลาซื้อมาใช้งานเนี่ย นะต้องดูว่ามันเป็น 12 หรือ 24 รถเราเป็น 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์เราต้องดูตรงนั้นด้วย นะ ทีนี้เรามาดูว่า รีเลย์มันคืออะไร เดี๋ยวลุงอ้วนอธิบายให้ฟังก่อนรีเลย์เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานแม่เหล็ก เพื่อนำพลังงานดังกล่าว มาดูดหน้าสัมผัส ดูดหน้าสัมผัสหรือ contact ให้เปลี่ยนสถานะเป็นเปิดหน้าสัมผัสและปิดหน้าสัมผัส หลักการทำงานก็คล้ายๆกับสวิตช์แต่มันจะมีตัวนี้ใช้คือใช้ไฟเข้าไปเป็นตัวสั่งงานให้หน้าสัมผัสมันแตะหรือเปิด นะจำง่ายๆอย่างนี้คือมันจะดีกว่าสวิตช์คือ สวิตช์เนี่ยมันมีข้อจำกัดคือกระแสที่ไหลผ่าน หน้า contact สวิตช์เนี่ยมันจะได้น้อยถ้าเป็นรีเลย์เนี่ย มันสามารถเลือกหน้าสัมผัสที่แอมป์สูงๆผ่านเข้าไปได้อันนี้คือตัวเพิ่มไฟที่ หลายๆคนรู้จักเดี๋ยวลุงอ้วนจะ มาเขียนไดอะแกรมดูว่าข้างในมันเป็นยังไงการทำงานมันเป็นยังไงเดี๋ยวลุงอ้วนจะทำให้ดูสาธิตให้ดูเราจะได้รู้กันไปเลยวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าภายในตัวรีเลย์เนี่ยมันมีการทำงานยังไง นะเดี๋ยวลุงอ้วนจะเขียน รูปออกมาให้ดูว่าข้างในมันทำงานกันยังไง นะเดี๋ยวดูก่อน ลุงอ้วนทำให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูตามรูปนี้เลยนะ รีเลย์ก็จะประกอบด้วย นะภายในของมันก็จะมีขดลวด นะตรงโซนนี้นะ ขดลวด พันรอบแกนแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กชั่วคราวนะพอมีสัญญาณไฟบวกเข้ามาปุ๊บใช่ไหมอันนี้ก็ลงกราวพอมีสัญญาณไฟบวกเข้ามาปุ๊บตรงขดลวดเนี่ยจะเกิดการเหนี่ยวนำที่ลุงอ้วนพูดเมื่อกี้นี่นะ จากพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานแม่เหล็กเพื่อดูดหน้าสัมผัสตรงนี้ นะตรงนี้นะ ปกติเนี่ยมันจะมีขาอย่างนี้ พอดูดปุ๊บก็จะลงมาตรงนี้ เดี๋ยวลุงอ้วนบอกขามันก่อนว่าขาไหนเป็นขาไหน นะ อย่างรีเลย์ตัวนี้ เห็นไหมน้องๆเห็นขามันไหม ดูตามลุงอ้วนเลย นะ ขา85นะ จะมีขาให้เราเห็น ขา85ขา86สองขาเนี่ย นะ จะเข้าไปที่ขดลวดตัวนี้ พอเข้าไปในขดลวดปุ๊บนะก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก พอมีสัญญาณไฟเข้ามาจะเกิดมีสนามแม่เหล็กขึ้นมา พอมีสนามแม่เหล็กปุ๊บเขาจะ หน้า contact หน้าสัมผัสก็จะเกิดการดูด นะ ดูดมาฝั่งนี้ นะ ขานี้ก็จะเป็นขา30 87 87A นะ เห็นไหม 87A นี่คือ NC นะ NC หมายความว่า normal close นะ ขา30นี่จะเป็น common คือขาที่สำหรับจ่ายคือขา common NO คือnormal open ให้น้องๆดูตรงนี้ไว้ แล้วมาดูตรงนี้นี่ลุงอ้วนถอดให้ดู ชัดๆเลย เดี๋ยวลุงอ้วนจะมีเอาไฟมาต่อให้ดูด้วย นะ ที่ลุงอ้วนบอกว่ารีเลย์มันจะมี2 contact เห็นไหมน้องๆเห็นไหม ขานี้เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมันจะ ทิกจากกันเวลามีแม่เหล็กดูดปุ๊บมันก็จะแท็กไปด้านหนึ่ง เห็นไหมนี่ นี่ปกติมันจะมาแตะอยู่ฝั่งนี้ ถ้าแตะอยู่ฝั่งนี้เขาเรียกขาอะไร NC normal close นะหรือขา 87A นะขานี้คือขา 87A เพราะมันมาแตะอยู่ด้านนี้ นะ พอมีไฟเข้ามาปุ๊บ นะพอปล่อยไฟเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมขดลวดตรงนี้ที่ลุงอ้วนบอกขดลวด พันรอบแกน เหล็กแม่เหล็กชั่วคราว พอมันดูดปุ๊บนะตรงนี้ก็จะดูดเข้าไป คอนแทคก็จะ มาแตะฝั่งนี้ นะ นี่ อันนี้คือหลักการทำงานของรีเลย์ นะ ง่ายๆนะ ส่วนน้องๆจะเอาไปแปลงไปดัดแปลงทำอะไรเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้ เยอะมาก นะสำหรับรีเลย์ รีเลย์ก็จะมี2 contact อย่างนี้นะที่ลุงอ้วนให้ดู แล้วก็มี1 contact เห็นไหม น้องๆเห็นไหมนี่ เขาเรียก1 contact เนี่ย มันจะอยู่ตำแหน่ง NC คือ normal close คือปกติมันปิดอ่ะ คือหน้า contact มันติดกันอ่ะ อันนี้เป็นรีเลย์สำหรับใช้ในการขโมย น้องๆรู้ไว้ก็ได้นะคือเป็นรีเลย์ที่ใช้ใน รีโมทกันขโมยรถยนต์ นะ เวลากันขโมยมันร้องเนี่ย นะ รีเลย์มันจะ ห่างออกจากกัน นะ พอห่างออกจากกันปุ๊บรถก็สตาร์ทไม่ได้ นะเพราะว่ามันเป็นระบบกันขโมยนะนี่ พอสัญญาณรีโมทร้องปุ๊บ รีโมทก็จะสั่งงานให้มีไฟมาเลี้ยงที่รีเลย์นี่พอไฟเลี้ยงรีเลย์ปุ๊บ รีเลย์ก็จะห่างออกจากกัน นะ อย่างนี้ นะทำให้รถสตาร์ทไม่ติด อันนี้คือหลักการทำงานของรีเลย์ที่เอาไปใช้ใน รีโมทกันขโมย นะ อันนี้เป็นรีเลย์ของ BOSCH นะ รีเลย์ของ BOSCH เนี่ย ขานี้เขาจะไม่มี เห็นไหมขาเนี่ย ถ้าน้องๆสังเกตดีๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นรีเลย์1 contact นะน้องๆเห็นขาไหม ลุงอ้วนให้ดู87นะ เดี๋ยวลุงอ้วนเอาให้ดูชัดๆ เห็นขาไหมเขาจะมี87 2อัน เห็นไหม87ตรงนี้ก็87คือ2ขาเนี่ยเป็น87นะ ก็คือขาเดียวกันนั่นเองนะ ถ้ารีเลย์ BOSCH เนี่ยจะเป็นnormal open นะ ส่วนถ้าเป็นรีเลย์นี้จะเป็นรีเลย์2 contact น้องๆเห็นไหมเขาจะมีขา87กับ 87A นะรีเลย์จะไม่เหมือนกัน ต้องให้สังเกต ถ้ามี87 2อันแสดงว่าเป็นขาเดียวกัน ถ้ามี87กับ 87A เนี่ย แสดงว่าเป็น2 contact อย่างนี้ นะ มี 87A อย่างนี้คือnormal close กับ normal open อย่างนี้ นะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะลุงอ้วนจะเอามาต่อให้ดู นะว่า เอารีเลย์ตัวนี้ก่อน ถ้าเป็นรีเลย์5ขาเนี่ย นะขา มันก็จะเหมือนกันหมด นะก็จะมีขา85 86แล้วก็ขา30ขา 87A ขา87นะ เวลาต่อทำยังไง ก็ให้น้องๆต่อไฟเข้าที่ขา85กับ86 85ไฟเข้า86ลงกราว นะต่อตามที่ลุงอ้วนเขียนให้ดูนี่เลย ลุงอ้วนเอาขา85เข้า นะไฟ นะ86เห็นไหม นี่ น้องๆเห็นไหม หันมาด้านนี้ จะได้เห็นหน้าสัมผัสมันทำงาน เขาจะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแม่เหล็กเพื่อมาดูดหน้าสัมผัส นะให้เปิดและปิด อย่างที่ลุงอ้วนบอก นี่นะหลักการทำงานของรีเลย์ เวลามีไฟเข้ามาปุ๊บ ลุงอ้วนเปิดไฟปุ๊บ หามา ปล่อย เปิด ปิด อันนี้คือหลักการทำงานของรีเลย์ นะ เดี๋ยวลุงอ้วนเอา รีเลย์ที่มีขา 87A นะอันนี้85เป็นไฟ นะ86เป็นกาว น้องๆเห็นไหม เห็นหน้าสัมผัสมันเปลี่ยนแปลงไหม เนี่ย เวลาปิดไฟ เวลาเปิดเห็นไหม เปิดปิดเปิดปิดนะ เดี๋ยวลุงอ้วนมาอธิบายหลักการทำงานของรีเลย์ ว่า เขาเอาไปใช้อะไรได้บ้าง นะ ที่มีประโยชน์มากที่สุด นะใน เครื่องเสียงรถยนต์เรา ที่เอาไปใช้ส่วนใหญ่ก็จะไป เป็นสะพานไฟ นะหรือเป็นตัวเพิ่มไฟให้ไฟรีโมทของวิทยุ นะ รีโมทนะ อันนี้นะ ลุงอ้วนเขียนไดอะแกรมมาให้ดูนะ วิทยุ Android เนี่ยไฟรีโมทเขาจะออกค่อนข้างน้อย นะ ก็เลยต้องเอาไฟรีโมทเนี่ยมา trig รีเลย์นะเอาไฟรีโมทเนี่ยมา trig รีเลย์ นะ เพื่อเอาไฟที่มี แอมป์ สูงเนี่ยไปเลี้ยงอุปกรณ์ ประเภทพวก power amp ต่างๆพวก sub ต่างๆนะอะไรพวกนี้นะ pre amp นะ power amp sub power amp กลางแหลม นะ4ตัว5ตัวนะซึ่งใช้ เยอะๆนะ ซึ่งไฟของวิทยุเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาไปเลี้ยงอุปกรณ์พวกนั้นได้ นะ จำเป็นต้องมาเขาเรียกใส่รีเลย์เข้าไป นะเพื่อเพิ่มไฟให้กับ วงจร เครื่องเสียงของเรา นะ หรืออีกกรณีหนึ่ง นะ ทำเป็น รีเลย์เพิ่มไฟให้ อุปกรณ์ที่ใช้ ในรถนะอย่างประเภทแตรรถยนต์อย่างพวกไฟสปอตไลท์ นะหรือไฟส่องสว่างที่ใช้ พลังงานเยอะๆไฟเยอะๆแอมป์เยอะๆนะก็จะใส่รีเลย์เหมือนกัน วิธีการต่อก็จะต่อเหมือนกัน นะเดี๋ยวลุงอ้วนมาต่อให้ดูมาทำให้ดู เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อรีเลย์แบบถูกวิธี นะ ต่อแล้วไฟไม่ไหม้รถ นะอันนี้ เป็นอุทาหรณ์ไว้เลยนะ การต่อไฟทุกชนิดนะที่ใช้ในรถยนต์เนี่ย มีโอกาสไฟลุกไฟไหม้รถได้เลย น้องๆต้อง ศึกษา ต้องดู หลักการทำงานให้ดีมันจะมีอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเซฟสำหรับป้องกันอยู่ ให้น้องๆศึกษาแล้วก็ดูดีๆก่อนค่อยลงมือทำ เดี๋ยวมาทำตามลุงอ้วนเลย หลักการทำงานก็ เริ่มตั้งแต่ แบตเตอรี่เลย ลุงอ้วนเอาแผนผังให้ดูเลยวันนี้เพื่อความแม่นยำ น้องๆจะได้ดูไปด้วยจากแบตเตอรี่ ลุงอ้วนบอกทุกครั้งเลยว่าจากแบตเตอรี่มานี่ให้ใส่ฟิวส์ก่อน ให้ใส่ฟิวส์ก่อนก่อนที่จะไป อุปกรณ์ทุกชนิด เดี๋ยวลุงอ้วนทำให้ดู จากแบตเตอรี่ออกมานะ ก็จะมาเข้าที่ขา เห็นไหมไล่ตามฟิวส์มาเลยนะจากฟิวส์มาแล้วมาเข้าที่30เนี่ย30อยู่ตรงไหน เนี่ยขา30อยู่ตรงนี้ นี่เลยนะ เดี๋ยว อันต่อไป นะ ทีนี้ เวลาออกนี่ออกขา87นะตามรูปของลุงอ้วนเลยนะ ขา87ลุงอ้วนต่อเลยนะ นี่30กับ87ทีนี้จาก87นี่มาที่อะไรลุงอ้วนเอามาต่อที่ไฟนะ จะได้เห็นชัดเจนว่ามันติดไหม แล้วก็จาก อีกขั้วหนึ่งขั้วลบของไฟนะ ลุงอ้วนแทนเป็นสีดำ นะ นี่ ลุงอ้วนจะก็มาจับที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ อย่างนี้นะนี่นะ นี่เรียบร้อย ต่อไป อันนี้เราได้แล้วนะ ไฟจากแบตเตอรี่มาผ่านฟิวส์จากฟิวส์มาที่ขา30นะ จากขา87มาที่หลอดไฟ นะหลอดไฟตรงนี้นะ ลุงอ้วนจะทำเป็น ไฟไปเลี้ยง หลอดไฟนะ ทีนี้ เราจะเอาไฟเลี้ยง รีเลย์แล้วทีนี้ ขา85ลุงอ้วนหนีบเลย นะ เดี๋ยวรอไว้ก่อนนะ85 86ลงกาว นะ เดี๋ยว86นี่ลุงอ้วนเอาเป็นสีดำดีกว่าจะได้จำง่าย เดี๋ยวลุง ส่วนทีนี้ ขา85ที่ลุงอ้วนจับอยู่เนี่ย นี่ ขา85ที่ลุงอ้วนจับอยู่นี่นะ จะเอาไปผ่านสวิตช์ก็ได้ หรือจะเอาไปผ่านไฟรีโมท จากวิทยุก็ได้ เดี๋ยวลุงอ้วน เอาสีขาวเนี่ยจำจากไฟมาอีกทีหนึ่ง ลุงอ้วนจะทำเป็นสวิตช์ปิดเปิด นะ นี่ สมมติว่าแตะ เห็นไหม เปิด ปิดเห็นไหมเสียงรีเลย์เนี่ยทำงานน้องๆได้ยินไหม อันนี้คือเสียงรีเลย์ทำงาน นะ ขณะที่เปิดสวิตช์หรือเปิดวิทยุมาไฟรีโมทก็จะวิ่งมาที่ขา85นี่ นะคือขานี้ นะ ก็มาที่รีเลย์พอรีเลย์ปุ๊บเปิดสวิตช์ เห็นไหม เปิดวิทยุปุ๊บก็จะมีไฟมาทิกที่รีเลย์ เห็นไหม power amp นะ power amp ต่างๆหรือว่า อุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์ก็จะทำงานละถ้าเราเอาไป ไฟไปเลี้ยงมันนะ ส่วนถ้าเป็นไฟสปอตไลท์หรือว่าแต่เนี่ย นะ ก็จะทำงานเหมือนกัน เห็นไหม น้องๆสามารถเอาไปดัดแปลง เป็นอุปกรณ์ ใช้งานอื่นๆได้เยอะมากเลยสำหรับตัวรีเลย์ นะ โอเค เรียบร้อย นะ น้องๆคนไหนที่ดูไม่ทันหรือ เพื่อนๆคนไหนที่ ดูไม่ทันดูตามไม่ทันก็ดู ย้อนหลังอีกรอบหนึ่ง นะว่าลุงอ้วนต่อยังไงนะลุงอ้วนมี บล็อกไดแกรมแผนผังให้ดู นะ ส่วนแผนผังการต่อเนี่ยเดี๋ยวลุงอ้วนเอาไว้ท้ายคลิปให้อีกทีหนึ่ง นะโอเค เรียบร้อย นะ ใครที่ชอบคลิปสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดโอกาส การดูการติดตามนะโอเคขอบคุณมากครับ